สวัสดีค่ะ สวนบ้านมาดามหนิงนะคะ ตอนนี้จะแนะนำอโกนิมาอีกชนิดหนึ่งค่ะ ชื่อว่ากวักทองคำ ซึ่งเขามีอยู่สองชนิดนะคะ ชนิดแรกเนี่ยจะเป็น ก้านใบลายๆค่ะ ซึ่งจะมี จะเป็นสีเขียวเข้มหรือไม่ก็สีเทาๆปนไปกับสีขาวหรือไม่ก็สีชมพูอ่อนๆ ซึ่งลำต้นของเขาเนี่ยจะเป็นลายๆ จะออกค่อนข้างจะเป็นสีมืดๆลายๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นชนิดที่สองนะคะ ซึ่งลำต้นของเขาหรือก้านใบของเขาเนี่ยจะมีสีชมพูอ่อนนะคะ จะเรืองแสงนิดๆ อืม ซึ่งบางทีมันก็ จะมีลายๆของ สีดำหรือสีเทาเงี้ยเข้าไปปะปนอยู่นิดๆ มันจะเหมือนกับการกลายของเขาอะค่ะ อันนี้ที่เป็นลำต้นสีชมพูอ่อนเนี่ย ซึ่งลักษณะลายใบของเขาจะเหมือนกันทุกประการนะคะ ลายใบของเขาเหมือนกับนกกางปีกบินอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ลำต้นสีชมพูอ่อนเนี่ย เส้นแกนใบของเขาจะออกเป็นสีขาว หรือไม่ก็สีเขียวอ่อนๆ ซึ่งเขาจะมีจุดสี เอ่อ สีเขียวอ่อนประปราย อยู่ตรงที่ก้านใบนะคะ แต่อันเนี้ย ก้านลายอ่ะของเขาจะไม่มีเหมือนก้านสีชมพูนะคะ ซึ่งเส้นตรงกลางใบเนี่ยจะมีเส้นประสีขาวๆ เอ่อ เป็นขีดเส้นๆเส้นๆนะคะ เหมือนจุดไข่ปลาอะไรเงี้ย อันนี้ ตัวเนี้ยจะเป็นก้านสีขาว ซึ่งเขาจะ คล้ายๆว่าเขาจะกลาย เพราะเขามีจุดสีเขียวอ่อนเนี่ย ประปรายไปตามใบ ดูใบนี้ค่ะ จะเห็นได้ชัดเจนว่า แตกต่างจากใบอื่นๆ หรือต้นอื่นๆค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่า อย่างใบนี้มันจะมีสีขาวปื้ดๆ หรือสีเขียวอ่อนปื้ดๆออกมา เหมือนเขาจะกลาย ไปเป็น ตัวอื่นนะคะ ซึ่งแตกต่างจากลักษณะใบอื่นๆของเขา เนี่ยค่ะ ก้านใบสีชมพูเนี่ยส่วนมาก แล้วของเขาจะมีจุดจุดสีเขียวอ่อนเนี่ยประปราย แต่บางใบเนี่ยก็ยังไม่มีนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนกับ ก้านใบที่ ลายๆค่ะ เนี่ยค่ะ เทียบกันดูแล้ว แกนใบของก้านสีชมพูเนี่ย แกนใบของเขาจะมีสีขาวหรือไม่ก็สีเขียวอ่อน แล้วก็มีจุดประปลายสีเขียวอ่อน ที่ใบนะคะ แต่ก้านลายเนี่ยจะไม่มีเส้นกลางใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นแค่เส้นขีดไข่ปลาประประสีขาวเท่านั้นเอง ซึ่งอันเนี้ย มันก็ความแตกต่างอยู่ตรงที่จุด สีเขียวอ่อนนะคะ กับเส้นแกนใบสีขาว ที่เห็นชัดเจนของก้านใบสีชมพูนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าใบของมันแหว่งๆ เพราะว่าหอย แทะไปหมดแล้วค่ะ เอ่อ ซึ่งตอนนี้กำลัง ปักชำเอาไว้ มีจำนวนนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ ซึ่งเป็นไม้หายาก เป็น เป็นพันธุ์ของตระกูล เอ่อ เขียวหมื่นปี อ่า ตัวนี้เป็นไม้ฝากดูแลของชาวบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งเขาไม่มีเวลาดูแลก็เอามาให้ทางสวนของมาดามอย่างนี้ค่ะ ดูแลให้ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ค่ะ ใบมันใหญ่มาก ซึ่งเทียบกับฝ่ามือ ก็ใหญ่พอสมควร ใบเขาจะใหญ่ทรงใหญ่มากนะคะ ทั้งก้านลายแล้วก็ก้านสีชมพู ทรงพุ่มของเขาก็จะเป็นทรงพุ่มใหญ่เหมือนกัน สวยค่ะ ทรงพุ่มใหญ่สวยมาก ถ้าเป็นกอใหญ่ ถ้า กอใหญ่เนี่ยก็จะกอสูงประมาณ อ่า ถึงแขนเลยค่ะ ศอกขึ้นเลย ค่ะ ตอนนี้อันนี้ก้านสีชมพูลักษณะโดดเด่นของเขาจะสว่างมากค่ะ ลำต้นก้านของเขาจะเป็นชมพูสว่างนิดๆ สวยค่ะตัวนี้ ตอนนี้ก็มาดูทรงของก้านลายมั่งค่ะ ก้านลายเนี่ยของเขาจะไม่มีการกลายอะไรมากมายนะคะ ทรงพุ่มของเขาก็จะรู้สึกจะเตี้ยมากกว่า ทรงพุ่มก้านใบสีชมพู ทรงของเขาจะ ออกเป็นกลางๆอาจจะไม่ทรงสูงเท่าไหร่ คล้ายๆจะเป็นทรงพุ่มเตี้ยๆมากกว่าก้านสีชมพู แต่ใบของเขาก็จะใหญ่ พอสมควรเท่าๆกับก้านสีชมพูค่ะ อันนี้ของเขาก็จะดูทะมึนทึบๆสักหน่อยนึงเหมือนกับอึมครึม ไม่สว่างเท่าก้านสีชมพูแต่ดูน่าเกรงขามมากค่ะ ถ้าถ้าได้ดูเอ่อ ทรงพุ่มกอใหญ่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาให้ดูอีกทีค่ะว่า เขาจะน่าเกรงขามสักแค่ไหนนะคะ อันนี้สายพันธุ์อโกนีมา มีชื่อว่าเพชรราณีค่ะ เป็นไม้โบราณหายากอีกชนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งอยู่ในตระกูลของเขียวหมื่นปีด้วยนะคะ อันนี้จะแนะนำพอสังเขปค่ะ เขาก็มีอยู่สองชนิดเหมือนกัน เป็นลำต้นสีขาว ที่มีแกนใบ เป็นสีขาวเหมือนกันค่ะ อันนี้ชนิดที่สอง เขาจะมีแกนใบเป็นสีเขียว มีลำต้นหรือก้านใบเนี่ย เป็นสีเขียวเหมือนกันแต่ลายประปราย ค่ะ จะสังเกตข้อแตกต่างกันก็คือ ที่ว่าลำต้นสีเขียวประปรายด้วยเส้นสีขาวเส้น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 นะคะ ที่ลำต้นและก้านใบเนี่ย ของเขาจะดูไม่มืด ไม่ใช่เอ่อเหมือนกับตัวสีดำของกวักทองคำนะคะ ที่เป็นลายเส้นๆตัวนั้น แต่เขาจะออกเส้นเป็นสีเขียวขาวดูสว่างมากกว่า เนี่ยค่ะ อันนี้สังเกตดูได้ว่า มันจะเป็นออกสีเขียว เขียวธรรมชาติ แล้วก็ขอบใบของเขาตัวเนี้ย มันจะเป็นสีเขียวเข้ม แกนใบสีเขียวเข้มเหมือนกัน ลักษณะลายเดียวกันค่ะ ก็คือลายปีกนกค่ะ เหมือนกันเลย เนี่ยค่ะ ข้อแตกต่างระหว่าง สองชนิดนี้ของเพชรราณีเนี่ยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาให้ชมใหม่ค่ะ อันนี้ก็สังเกตดูไปพลางๆก่อนแล้วกันค่ะว่า ลักษณะทรงใบของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวจะตามดูอีกทีค่ะ ในคลิปหน้านะคะ ค่ะ ต้นไม้เหล่านี้ก็เป็นต้นไม้ของเพื่อนบ้าน ที่นำมาฝากให้ทางสวนบ้านมาดามหนิงได้ดูแล และก็ได้ขยายพันธุ์ปักชำเพื่อจำหน่ายอีกทีหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยไม่ไม่ได้มีเวลาดูแลนะคะ ถ้าเกิดเป็นรายได้ขึ้นมาทางสวนก็จะแบ่งปันไปให้เพื่อนบ้านอีกทีหนึ่งช่วยกันคนละทางค่ะ เพื่อหารายได้เข้าบ้าน ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสวนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย